สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบึงที่หน้าสวนนะคะที่ถ่ายรูปประจำ มอสกำลังเขียวชอุ่มเลยนะคะ เหมาะแก่การมาถ่ายรูปมากๆเลย ในความเขียวขจี มีเศษซากของต้นไม้อยู่ด้วย ที่เห็นกันนี่คือ อ่า ต้นสโหน่นะคะ สโหน่ที่ขึ้นตอนน้ำลงเมื่อปีที่แล้ว แล้วเขาก็มีดอกมีลูก มีดอกมีฝัก อ่า พอน้ำมาน้ำท่วมสโหน่ สโหน่ก็ยืนต้นตาย จนผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งได้ น้ำก็ลดลง เหลือทิ้งไว้เพียงต้นสโหน่และเหล่ามอสสีเขียว นี่สวยนะ ช่วงเช้ากับช่วงเย็นมาถ่ายรูปสวยมาก แต่ว่าช่วงเย็นเนี่ยรู้สึกว่าจะสวยกว่าช่วงเช้า เพราะว่ามันมีความสะท้อนของแสง แสงแดดแสงอาทิตย์ ขับต้นมอสให้เขียวขจีสวยกว่าตอนเช้า พอดีเลยอยู่ตรงหน้าสวนเรา ทางฝั่งโน้นจะมองสังเกตว่าไม่เห็นเลย <laughs> ถ้าไม่มีต้นมอส แล้วก็อันนี้เป็นบ่อสำหรับดึงน้ำ อันนี้คือขุดกันเองนะคะ จ้างรถแมคโครมาขุดเอง อยากได้น้ำเยอะๆ ต้องขุดเอง เพราะว่าถ้ารอน้ำบึงคือเราไม่รอดแน่นอน สังเกตได้นะคะว่าท่อปลายท่อเดิมเห็นไหม คือแค่นั้นน่ะ แล้ววันนี้เราขุดลงมาอีก เพื่อให้มันลึก เหมาะแก่การเก็บน้ำ กว้างมากๆ ตกลงไป ถ้าขึ้นไม่ได้ไม่รอดแน่นอน <laughs> ชอบอะ ส่วนตัวชอบแบบนี้มาก มันเย็นสบายตาดีนะ สีเขียวเนี่ย ใช่ไหม โอเคค่ะ บ๊ายบาย